เอาเบิ่งกันนะ ปาด ปาดพี่น้อง แตกซวดโลดวะนี่เฮ้ย ปึ๊บ ปาดพี่น้อง เอา สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับตักกี้เซียนกุ้งครับ วันนี้พาพี่น้องครับมายามตุ้มดักกุ้งยามเช้าครับกับบรรยากาศมีหมอกบางๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับใส่เลี่ยงไปนี่สี่หาลังนะครับแล้วก็ฟังผลน้ำนะครับผมให้ไปเบื้องหลังแรกน้ำกันครับพี่น้องครับใส่เก่าครับสิเป็นจังไดบุ เออ อยู่ไสล่ะฮั่น เอาถือกอยู่ครับนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันมั่วซื่อๆบางหันครับพี่น้องนี่หลังแรก ไปเบื้องหลังต่อไปครับ บ้านนี้ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่ามันมีไม้หลาย โอ้เสียละ หนึ่งสองสามโอ้ โอ้แต่ว่ามันมีแต่ตัวน้อยว่ะ มันเบิดหรอบ่ มันเบิดช่วงไงมันแล้ว เออ นี่เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง ใส่หลายก็ดับเนาะกุ้งก็ได้ เอามานี่ครับเบิ่งเบิ่งนำกันพี่น้องลุ้นไปนำกันครับ มันมีหลังถือหลังบ่ถือหรอกนะ นั่นเห็นบ่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ นั่นน่ะดีตับๆอยู่ โอ้โห แม่นหยังล่ะ เออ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 โอ้ยมดก็กัดหัว มดแดงไงกัดหัวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้พุ่นน่ะ มีแต่ตัว ใสๆเลยนะครับ แต่ว่ามันเริ่มเป็นกุ้งไอชุดใหม่แล้วนะครับ มันน้อยแล้วมันน้อยแล้วนะครับพี่น้อง อึ๊บ นี่ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้นะครับ อ่ะเบิ่งหลังนี้ก่อน ชึบลึบ ใช่ล่ะ โอ้ไข่แน่อยู่พี่น้อง อ้าวพอถือกอยู่พอถือกอยู่อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งหมอกครับพี่น้องครับหมอกยามเช้าครับป่าอ้อย นี่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศเฮา อ่ะเดี๋ยวลงเบิ่งทางนี้ครับ บ่ผิดหวังดอกทางนี้เชื่อโลด ทางนั้นมันใส่หลายนะครับกุ้งมันก็เลยลดปริมาณ โอ้โอ้มึนๆ นี่มาเบิ่งหม้องนี้ครับ บ่มีพลาดหม้องนี้รับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองสาม มา ว่าแล้วพี่น้องบ่มีพลาดเลยใช่ล่ะ นี่รับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่าก็มีตัวน้อยแกมหลายคือกันนะครับพี่น้องครับมันเบิดสุดมาแล้ว กาวานะ เดี๋ยวมีอันอีกอันนึงครับก่อนสิไปขึ้นทางบุญทางบุญมี ห้าอันนะครับ เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน อู้พูนะ ดีตับตับเลย โอ้พี่น้องหันมาหกนี่สิย่างพาไปนี่อยู่อันนี้มันหกอันตราย จักมีหยังอยู่ในหันเนาะเดี๋ยวให้ย่างอ้อมไปดีกว่าไป เดี๋ยวเราดูฟาซี่ครับพี่น้อง โอ้ยง่ายคือเสียหัน เลี้ยวแล้วล่ะคันนะ ง่าเสียพี่น้อง เสียตอนใดวู้ที่มันเสียตอนถือมาคือใดวู้พี่น้องครับ โอ้โอ้ย พลาดแล้วมองนี่ มองถือดีดีครับพี่น้อง หันบ่พลาดนี่โอ้ย โอ้แต่ว่ากับเขาอยู่เด้อล่ะหันบัดนี้ โอ้บักหอยดันเขาคือใดบู้พี่น้อง ง่าหลุดเลย นะครับหลุดไปอยู่ทางในหุ่นแต่ว่าก็กุ้งก็ถือกอยู่เด้ เพราะว่าบ่อนนี้มันถือกหลายครับพี่น้อง อิหยังเนาะบัดนี้ เนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งต่อไป ล้างออกดีๆเด้อครับ กุ้งมันเบิดสุดแล้ว มีแต่ตัวน้อยแล้วบัดนี้ โอ้ยง่าหลุดอีกแล้วมันเกิดอีหยังขึ้นวะ
มันคนลักเอา
จัก จะเป็นคนลักวะ นี่ง่าหลุดสองอันเลยได้แม่ปกติบ่หลุดได้เนี่ยอิงติ่งเลย เกิดอีหยังขึ้นหั่น
น้ำเฮาอยู่
เออ บ่บ่หลุดจักเที่ยเด้ เพราะว่าตอนเฮาวางปึ๊บเฮาสิเช็คเด้พี่น้อง เช็คก่อนว่า
สองอันนี้หลุดเลยบ่
เออหลุดเลยหลุดทั้งสองเลยแต่ว่ามีบักหอยเข้าหรือว่าบักหอยดันเข้าบ่วะ บ่นะ แฮงดันมันแฮงสิแน่นตัวเนาะเห็นบ่ ดันเข้าแหม แปลกแล้วมันบ่ถูกแฮงแหม
เขาลักเคาะเอา
จัก
เขาบอกเอาตุ่ม
แต่ว่าอันเบิ่งลักษณะเห็นหินวางก็แปลกๆอยู่แต่บ่วางจังซั่นจักเที่ยเนาะ
อืม
อีหลีเด้ หินโปะแหมเมื่อกี้มันอันก้อนใหญ่ๆหลายก้อนครับพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นน้อบาดนี้ เอา
หิน
ลุ้นเอาไหมลุ้นเอาไหม
มีหินทับเลย
โอ้ยลุ้นเอาไหมพี่พี่น้อง พี่โอ้ ทั้งกุ้งมันหน่อยล่ะแม่ คึมๆนี่มันบ่ค่อยถือปานใดดอกคึมๆนี่เนาะ เอา
ตัวน้อยๆ
เดี๋ยวถือไปนี่เลยนะครับ
คือก็สิเล็ก
เบิ่งไปนำกันนะครับ
สิเล็กหลาย
บักหอยนี่กวนกวนดีตาไหนเนาะบักหอยเนาะ ตะกี้มันคือบ่มีหือ
ก็เทน
โอ้ผู้ใดเหล่ามา
กูย่านคนกินกูหอยขั้นมาเท
บักหอยใหญ่ไหมแม่โอ้อันนี้ถือครับพี่น้อง
เซอรี่เลย
บักหอยเสรีตะกี้บ่มีเด้หนองนี่
พูดหลายตลอด
บ่ ต่อบักหอยคั้นก็บ่ตะกี้บ่มีครับตะกี้ มาที่นี่มันมีคนเอามาปล่อยครับ ประมาณว่า อึดแนวเฮ็ดครับย้านคนลงกินคือใดเอามาปล่อยนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งหลังนี้หนึ่งสองสาม โอ้คือหนักแต่ว่าหลังนี้ ปาดหลังนี้บ่มีพลาดครับ
คนลักใส่คนลักเอาอ่ะ
นี่
มันบ่กุ้งแต่ว่ามันบ่นี่มันเอากุ้งเพาะเอา
ใช่ล่ะ อืมถือกพี่น้องถือกหลาย ให้มันลักโลดให้มันลัก
มันอยากเห็นมัน
บอกมันว่าเอาหัวหัวอาหาร เอาพี่น้องเบิ่งอีกอันสุดท้ายเอ้ยบ่แม่นพุ่นอันสุดท้ายอยู่พุ่น ฮี มึงสิลักไปไส พี่หม้องมันถูกมันก็ถูกนะครับ หม้องบ่ถูกก็บ่ถูก เอาไปเบิ่งอีกอันหนึงกันนะแม่มารับไปแม่ เออเอา เบิ่งอันนี้ต่อไปครับอันสุดท้ายของทางนี้ครับพี่น้อง โอ้บักหอยเสรีก็ได้ ไต่ขึ้นอยู่ ปกติบ่นี่บ่มีพลาดนะ แม่นอีหลีพี่น้องบ่มีพลาด พู้นน่ะหมานแก้วบักคัก อ่ะไป เฮา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งพู้นครับอีกจักอันวะสี่ห้าอันครับมีฝาซี่ยักษ์นำนะครับไปอ้าย เดี๋ยวลงมาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง อืม ใส่สิอ่าง่าสิเสียอีกบ่นะครับ อืมง่าบ่เสียครับหมานพร้อมหลังนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเข้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ล่ะฝากกันมานี่ล่ะ สั้นกันกันนะอันน้อยกับอันใหญ่อันใดสิถืกหลายกว่ากันนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ แตกซวดเลยพู้นน่ะ โอ้ดวลกันเลยพี่น้อง อันน้อยกับอันใหญ่ครับ ซ้ำๆกันครับแต่ว่าอันใหญ่สิหลายกว่าจักหน่อยครับเนื่องจากปากมันหลายกว่านะครับพี่น้องครับผมครับ เบิ่งตะกร้าของเราครับ ปกติตะกร้านี่บ่มีพลาดเดะพี่น้อง โอ้ยไสล่ะ โอ้โฮ โอ้มื้อนี้มีบักบูเข้านำ สร้างเข้าแท้ล่ะแต่ว่ากุ้งก็หลายคือกันครับ เอาหันมาทำไม กุ้งก็หลายควักกุ้งนะครับ บ่มีพลาดเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็เบิ่งต่อไปพี่น้อง โอ้ มีแต่ปลามัดเข้าหลังนี่ <laughs> มาสองหลังสุดท้ายแล้วนะครับก่อนเราสิกลับบ้านไปยามเออไปเคาะให้เบิ่ง ซ้ำสิกินพี่น้อง บ่จักอึดกุ้ง ใส่สองหลังก็ได้ก้อยแล้วนะครับ โอ้พู้นน่ะ เต็มเลยนี่ทางในยามไปเคาะนี่หลายตาในเดะนี่ เอาเบิ่งอันสุดท้ายครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ผลสิเป็นจั่งใดครับหนึ่งสองสามโอ้โหปิดงานได้ดีนะครับ เข้าหลายอยู่นะครับหลังนี้อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับอยู่บ้านครับผมพี่น้องครับผมครับไป คือจั่งคนรักเนี่ยติ แม่ผมว่าคนรักครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหลังแรกนะครับ มันหมานนำกัน โอ้หลังแรกก็ได้คือหมานแต่ละฮึ โอ้มีแต่ตัวน้อยครับตัวน้อยตัวใหญ่ซับกันละว่า มันเป็นกุ้งชุดใหม่แล้วครับพี่น้องโอ้อันนี้หมานครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เอ้า นี่หมานพันเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเบิ่งต่อไป โอ้อันนี้ก็หมานคือกันเด้นี่ นะครับ ตัวน้อยอยู่แต่ว่ามันก็งามเนาะ แต่ว่าฝั่งตะวันออกถือแต่ตัวใหญ่เด้
ตัวนี้รุ่นมันไปไป เออก็มันหลาย
นี่ครับพี่น้องโอ้โหอันนี้คือถือคักแต่ว่า เงียยังยังอยู่คือเก่าอยู่ มึงเนี่ยคุณนะ งานตุ่มตุ่มมันฟ้าซี่นี่หลุดออกสองอันมองข้างกันเนี่ยผมผมงงไหม นี่อันนี้ก็มาเหมือนกันครับพี่น้อง อีแม่ว่าคนรัก <laughs> คนรักเคาะแต่ว่ามันเคยมีครับพี่น้องตะกี้สมัยตะกี้ ตั้งแต่บ่ทันตั้งแต่ผมบ่ทันได้เฮ็ดอัน YouTube เนาะตะกี้เนาะ เออนั่นแหละมันสิมีคนมาลักเคาะยามมื้อแลง อันประมาณสี่ห้าทุ่มนี่ล่ะหมาสิเห่าเป็นสายเลยนะพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเดะ ตะกี้ตะกี้ผมบ่ทันได้มัดปากเด้พี่น้องนี่นี่ผมบ่ทันได้ขวาดปากยามไปใส่เนาะ นี่ผมแต่ผมไปวางลงจั่งซี้เลยแต่ว่าซุมื้อนี้ผมขวาดปากจั่งซี้ก่อนนะครับ แต่เก่านี่มันเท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 ก่อนสิรู้รู้ญ้อนหยังรู้ญ้อนว่า มันเทเอาเหงื่อนี่เอากระเป๋าเหงื่อไปนำแล้วมันลืมเอาใส่ไว้ครับพี่น้อง ครับ นี่บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่ได้เด้พี่น้องฝาซีนี่คือเป็นอิหยังที่หมานอยู่เด้นะครับ นี่ มันถูกอยู่เด้ครับพู้นน่ะ ข้างในบ่จักอึดเด้นั่น อือพู้นน่ะกองงวกเงียอยู่ทางล่าง ใช่ล่ะโอ้ มันติดอยู่ขอบเนาะ อืม อืมใช่ล่ะเออเบิดแล้วล่ะ เบิ่งตะกร้า ตะกร้ารอบนี้คาดว่าน่าจะมีปลาบูเขาเพราะว่าตอนไปยามเห็นปลาบูเขานำ น่ะแม่นอีหลีครับ แต่ว่าก็มีกุ้งเขาหลายคือกันนะครับเป็นเรื่องปกติของตะกร้าเราตะกร้าเราตั้งหมานอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ปลาบู ตัวใหญ่พร้อมเดะ เออพู้นน่ะ ตกปกเปกปกเปกลงบักอย่างหลาย โอ้หลายอยู่เดะนี่ก็ได้ พู้นน่ะ เพียงแต่ว่ามันเกาะอยู่นำขอบซื่อๆพี่น้อง ครับพี่น้องครับ นี่ก็ผลงานของเรานะครับ เดี๋ยวคัดอันหัวอาหารออกก่อนนะครับ กับเอาปลาน้อยออกนะครับ ปลาน้อยเราเอาไปปล่อยนะครับ ซุมบ่มีแนวนี่ <laughs> นี่ก็มาเข้ายัง เอา วันนี้สิเรียกปลาออกเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานเรานะครับผม โอ้ พ่อหมานครับพ่อหมาน อากาศมันครึ้มครับ อากาศบ่ดีปานใดนะครับ แต่ก็พอได้ครับพี่น้องครับ บ่มีพลาดครับ หันสิใส่ส่ำสิกินนะครับพี่น้องครับผมครับ บ่มีพลาดเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อปลาดุกคือเก่านะครับ บ่ได้ใส่เหยื่ออื่นจักเที่ยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ พี่นะ มีตัวตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าตัวน้อยก็มีแซมแล้วครับช่วงนี้ กุ้งมันพัดหน้านะครับพี่น้องครับผมครับ หน้าหนาวสิเข้าหน้าร้อนนี่กุ้งมันสิพัด เขาเอิ้นว่าพัดรุ่นเนาะนะครับ นี่สังเกตเบิ่งนะครับ มันสิมีตัวน้อยแซมนะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นการดักกุ้งนะครับ รุ่น รุ่นว่ามันสิบ่เข้าแล้วนะครับพี่น้อง เห็นหลังแรกยามที่แรกๆนึกว่ามันสิบ่ได้หยังนะครับ แต่เอาไปเอามานะครับ พอตายามไปสุดๆนะครับ มันก็ได้หมานคือเก่านะครับ แต่ว่าก็มีสองหลังสามหลังที่ดูแปลกๆนะครับมื้อนี้ บ่ทราบว่าสิถูกขโมยหรือเปล่านะครับ ก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เรามองโลกในแง่ดีไว้นะครับพี่น้องครับ อ่า โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องตักกี้เซียนกุ้งนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ